ไอ้แห้งไม่น่านั่นนะ
มันหลายวันจัด โอ้โหเหงือกเขาก็เอาออกเรียบร้อยแล้ว
อืมปลามันก็กิน
โอ้โหนี่
ตัวเจ็ดโลกว่านะ
เจ็ดโลกว่า
อืม
เกล็ดเบ้อเร่อเลย ตัวเท่านี้หมดเลยนะป้า
เล็กกว่านี้ก็มี
มีเยอะไหม ขนไปวันนั้นน่ะนับป่ะ
เอาไปให้สิบกว่าตัว
อ๋อสิบ
ปลาเราเอง
สิบกว่าตัว
นี่เราไม่รู้มันใหญ่งี้ก็ขึ้นขายไปใหญ่จัดเนี้ยเอาไปยาก
ขนย้ายเนาะมันก็เลย
เออมันช้ำมาสิ
ปลามันก็เลยช้ำ
วันนั้นเอามากินบอกไอ้ชายมึงคัดตัวใหญ่ๆมากินสักตัวต้มเค็ม
อันนี้ใส่เกลือได้
นี่ใส่เกลือ มันไม่เอาตัวใหญ่ให้นี่ใหญ่กว่า
อร่อยไหมป้าเนื้อมันอ่ะ
โอ้โหเนื้ออร่อย
อร่อยไง
อืม
โอ้โหเนื้อหนาปึ๊กเลย นั่น
มันกินในขี้อะไร
กินเศษอาหารอุ้ยยังไม่มีไข่เลยป้า
ไม่มี
เนี่ยอะไรเนี่ย
มันมัน
โอ้โหมัน
อืมมันจุด เราก็ไม่ได้ลงคนไปจับไม่รวยไหนบอกเอาใหญ่ๆเข้าไว้กู ตัวนั้นสักห้าโลนั่นเนี่ย มันเอาไว้อะมันไม่ดูไง
อืม ตัวนี้กิโลนะ
ประมาณเจ็ดโลกว่า
มันอ้วนสั้นปุ๊กเลยอ่ะ
อืม
อื้อหือมีดเบี้ย หนังเหนียว
มีดไม่คม คนนั้นแบ่งกันตั้งหลายเจ้าเทียน
กี่ตัววันนั้น
ตัวเดียวเอามาแบ่งแล้วเราต้มเค็มไปหม้อหม้อ ให้ปทุมไปมั่งเทียนมั่ง ทำแหละแบ่งชิ้นชิ้น
ใหญ่เกิน ให้ผ่าก่อนนะออกง่าย
ธรรมดาแต่ก่อนยังได้บึงตัวหกเจ็ดสิบโล อร่อยเลยโอ้ยย่าง มันชื่อย่าง
ย่างไว้ก็ได้ป่ะ
เนื้อมันตายหมดแล้ว เนื้อตาย
เมื่อกี้ที่มันบอกว่าสามตัวอะไร ไอ้กด
ไอ้กด
ปนกันอยู่นะนะสองบ่อนะนะ
อืม นั่นแหละมันเยอะมันแน่นนะปลา ไอ้บ่อนี่ไม่ได้คัดให้ตะลือเลยอะไอ้ลูกแม่แม่คัดไว้เดี๋ยวก็แม่มาเอา มันก็ไปใส่บ่อหมด
อ๋อบ่อนี้
อืม บ่อปลาใหญ่
บ่อติด บ่อติดตะกุน